สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ดวงดีที่สุดใน 12 ราศีท่านจะเกิดลัคนาราศีกรกฎ เดือนสิงหาคม 2566 นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้ว่าพวกท่านต้องเตรียมตัวรับมือเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้เรียกได้ว่าชาวราศีกรกฎดวงดีที่สุดค่ะ เป็นจังหวะที่ดวงชะตาโดดเด่น การงานการเรียนลุยให้เต็มที่ มีเกณฑ์ว่าจะมีชัยชนะสำเร็จทุกประการ หลังวันที่ 18 สิงหาคมไปแล้ว คอยสังเกตดูเลยนะคะ ท่านมีเกณฑ์ว่าจะสำเร็จทุกอย่างอย่างที่หวังเลยค่ะ ตอนนี้ชีวิตของพวกท่านอาบไปด้วยเงินนะคะ มีบุญมาก ขวาเงินมาให้ได้ การเงินโคจรดีค่ะ หลังวันที่ 18 สิงหาคมเป็นต้นไป ให้ลุยในเรื่องของชีวิต คิดลงทุน หาเงินหารายได้ จะประสบความสำเร็จโดดเด่นนะคะ แนะนำว่าอย่าไปจมกับปัญหาเดิมๆ คิดเวลาเรื่องที่จะหาเงินให้ได้ยังไง ทางไหนจะประสบความสำเร็จ มีรายได้ก็ให้ลุยไปได้เลยค่ะ งานเกิดเงินก็เปิดโดดเด่นค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์ว่าพวกท่านมีเงินรอบตัว อย่าให้หลุดมือจะเข้ามาชัดเจนเมื่อคิดทำหยิบจับและลงมือนะคะ ใครมีคู่จะเจ็บป่วยออดแอดตามวัย ส่วนตัวท่านเองนั้นให้ระวังปัญหากับฟัน ต้องระวังอุบัติเหตุไม่ได้น่ากลัวค่ะ ผ่านจุดวิกฤตและน่ากลัวไปแล้ว เฉียดไปเฉียดมาไปหมดแล้ว ต่อจากนี้จะเจอแต่สิ่งที่ดีดังหวังนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง ในเดือนสิงหาคมนี้ว่าท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนั้น ต้องเตรียมตัวรับมือกับเรื่องราวที่จะเข้ามาในชีวิตของพวกท่านยังไงกันบ้างนะคะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ดวงดีขึ้นให้หาโอกาสและเวลาไปทำบุญเสริมดวง หนุนดวงให้ทำอะไรก็ยิ่งเจริญรวดเร็ว ไม่มีปัญหาอะไรมาติดขัด ให้สะดวกราบรื่น ประสบความสำเร็จโดยเร็วฉับพลันเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ